เออชอบอ่ะอ๋อย
ฮะ
เดี๋ยว อ๋อยของยางเดี๋ยว ฮะ อ๋อไม่เมา
เดี๋ยวก่อนเราไปดูซ่าก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs>
ไม่ชอบสวนน้ำ
ห้ามขึ้นแต่เดี๋ยวก่อน ดีใจก็ลูก ไหนบอกหน่อยล้อน้องมาสวนหยาง หันหน้ามานี่กะ สวนน้ำอยู่ไหนที่เหรอสนุกไหมเอายังไม่ได้เล่นเนาะ เดี๋ยวเขาจะเล่นโอเคก็ เย่ๆหันหน้ามาเย่ๆคือพอ หันหน้ามากะหันหน้ามากะ หันหน้ามากะ บอกขอแม่ก่อนขอแม่ก่อน จะเล่นก็ ชัยโย โอเค